ตกเป็นคดีอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญจนต้องเข้าไปจองจำหลังกำแพงคุกนานหลายสิบปีชีวิตพลิกผันของบังมัด วันชัยมะอินเพียงแค่เลือกทางเดินผิดตั้งแต่วัยรุ่นทั้งที่น่าจะรุ่งบนถนนลูกหนังเมื่อครั้งเข้าไปเรียนอยู่ในรั้วปทุมคงคามีลีลาชั้นเชิงฟุตบอลโดดเด่นร่วมรุ่นกับเจ้าดำกฤษดา ทว่าสุดท้ายชะตาหักเหเกเรในวัยเพียง สิบห้าสิบหก ปี เจ้าตัวเป็นเด็กคลองตันเกิดอยู่ห้องแถวเที่ยวตีรันฟันแทงทำเรียนไม่จบมัธยมสองทิ้งความฝันที่อยากเป็นนักฟุตบอลชื่อก้องเหมือนรุ่นพี่เพราะดันไปแทงคนตาย หลบหนีคดีกบดานอยู่บ่อนแถวบางกระเจ้าอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการทำหน้าที่เป็นเด็กคอยดูต้นทาง หลังจากนั้นไม่นานก็ออกรับงานยิงคนเพื่อพิสูจน์ตัวเองกระทั่งขึ้นชั้นไปอยู่กับวิสิตพึ่งรัศมีอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก พยายามจะเป็นมือปืนในซุ้มของป่าไม้คนดังแต่อยู่ไปอยู่มาคิดว่าไม่ค่อยดีได้เงินน้อยไม่คุ้ม มีกินมีใช้แค่หมื่นสองหมื่นเขาเลยตัดสินใจนั่งรถทัวร์กลับบ้าน ไปใช้ชีวิตปกติที่คลองตัน กลับมายังไม่มีอะไรทำก็เที่ยวโตเต๋ขอพ่อร้อยสองร้อย ขี่มอเตอร์ไซค์เล่นแถวทองหล่อแล้วก็มาเจอบอสซี่ผับเห็นเด็กวัยรุ่นเดินไปส่งนักท่องเที่ยวที่รถได้เงินทีละร้อยสองร้อย ก็เล่นลูกนักเลงไล่ตีมันแล้วมารับเอารถเองเลยนายวันชัยเล่าถึงวีรกรรมวัยรุ่นอายุยังไม่ถึงยี่สิบปีด้วยซ้ำ เขาบอกว่ารับรถคืนหนึ่งเป็นหมื่นตั้งตัวเป็นหัวหน้าเข้าไปคุยกับเจ้าของผับว่าขอทำเจ้าของไม่ว่าอะไรเหมือนเชื่อใจเห็นเราเป็นคนละแวกนั้น ทำให้ลูกน้องมีรายได้กันหมดได้เงิน สามสี่ พัน เราก็ได้หมื่นกว่าบาททำอยู่ได้ สองสาม ปีมีการสร้างสะพานตรงนั้นลูกค้าไม่ดีแล้วแต่เรามีทุน เลยเปลี่ยนมาออกเดินแถวรัชดาภิเษกไม่ทำงานแล้วเพราะฟู่ฟ้ามีเงินเดินท่องราตรีแทบทุกคืนจนรู้จักขาใหญ่แถวนั้นไม่น้อย และนั่นเองกลายเป็นจุดเริ่มต้นให้เขารู้จักกับจ่าบึงหรือสิบเอกบุญตรีมุสกะนักฆ่าหมายเลขหนึ่งของเมืองไทย เที่ยวไปเที่ยวมามีพวกบอกว่ามีงานรับจ้างยิงคนสนใจไหม ผมก็รับงานไปไปมามาก็มาเจอจ่าบึงเมื่อมีทหารพามารู้จัก บังมัดกล่าว ชีวิตเขายิ่งเริ่มถลำลงลึกขึ้นแถมมีนายตำรวจคนหนึ่ง คอยดูแลให้ไปขับรถเพราะชอบนิสัยใจคอก่อนขึ้นชั้นโด่งดังเข้าหูนักการเมืองท้องถิ่นของภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนเรียกไปทำงานอุ้ม บังมัดเปลือยชีวิตที่เข้าสู่วงจรอำมหิตในอดีตว่า กลุ่มพวกนั้นเป็นนายทุนปล่อยเงินกู้ ตอนหลังหันมาจับงานฮั้วประมูลก่อสร้างยอมรับว่าหลายครั้งถูกทาบทามให้ไปยิงคู่แข่งแต่เราเลือกงานยิ่งเป้าหมายเป็นผู้หญิงเราไม่ทำแน่นอนไปรับงานจริงๆ ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่มีอุ้มพ่อค้าไปยิงทิ้งเป็นพวกขัดธุรกิจกัน เรามองว่าถ้าหากเขามาก็สมควรตาย คนดีเราไม่ทำ อย่างบางทีก็รับงานมาไม่ได้สนใจประวัติแต่ระยะหลังไม่รับแล้วเพราะรู้ว่าจ้างทีสามแสน แต่หวดหัวคิวมาเป็นล้าน ออกจากสังกัดนักการเมืองท้องถิ่นภาคกลางคราวนี้บังมัดตั้งตัวเป็นบริษัทรับงานเองรวบรวมสมัครพรรคพวกที่ไว้ใจ มีแต่มือดีเข้ามาอยู่ในทีมตั้งก๊วนอุ้มพ่อค้ายาเสพติดอย่างเดียวเลยโดยที่ตัวเขาเป็นคนรับออเดอร์และแจกจ่ายงาน มันมีเป้ามันมีงานเข้ามาเองสมมุติได้ข่าวว่าบ้านนี้ทำยาเสพติดก็จะมีคนชี้เป้าให้เงินออกมาวันละสิบกว่าล้านบาททุกวันที่คลองเตย วันนี้รับตังมาแล้วเราก็ดักอุ้มมาสมัยก่อนมันง่ายไม่มีกล้องวงจรปิด อุ้มเสร็จก็ไปทิ้งแถวอยุธยาสระบุรีแล้วคดีผมจะแก้ผ้าทุกศพอำพรางให้เห็นว่าเป็นพวกแก๊งคนจีนหักหลังกันเอง เกือบทุกงานเขาจะมีจ่าบึงอยู่ในทีมเสมอถึงกระนั้นวันชัยยืนยันว่าเขากับจ่าบึงไม่เคยแตกกันไม่เคยเอาเปรียบกันเวลารับงาน ล้วนเป็นคดีสำคัญหลายคดีที่ตำรวจพลิกแผ่นดินล่ากว่าจะปิดเกมส่งบังมัดวันชัยมะอินเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในคุกเหตุเพราะลูกน้องบางคนเก็บกระเป๋าเหยื่อไปใช้ไม่ยอมทำลายหลักฐานที่สาวมาถึงตัวเองพอโดนตำรวจจับปืนก็ยังเปิดปากรับสารภาพซัดทอดเพื่อนร่วมทีมยกแก๊ง มันบอกตำรวจหมดเลยว่าเคยอยู่กับบังมัดเคยอยู่กับจ่าบึงทำคดีอะไรมาบ้าง วันชัยส่ายหน้าผมทำมาเยอะพอสมควรก็จริงแต่ไม่เคยทำคนดีและก็ไม่เคยซัดทอดใครเกมก็คือเกมยอมรับในสิ่งที่ทำคิดดูว่าผมถูกตำรวจกองปราบจับอยู่ครบผัดฟ้องประกันได้คดีเดียวศาลมีหมายปล่อยตำรวจก็เอาคดีใหม่มาอีกตั้งใจจะกันผมเป็นพยานซัดทอดผู้จ้างวานอีกที ตำรวจกองปราบบางคนยังบอกผมดื้อ บังมัดกล่าว ผมบอกนายครับลูกผมอยู่ในท้องเมียจะคลอดคนโตยังไม่เข้าอนุบาลครอบครัวผมชิบหายแน่ ถ้าผมไปซัดอีกก็เป็นขบวนเลยชิบหายกันหมด ผมถือว่าเรารับเงินเขามาแล้ว ต้องรับสารภาพไปแล้วทุกอย่างก็มาจบที่ผมทั้งทั้งที่จริงตำรวจต้องการให้ผมเป็นพยานซัดคนนั้นคนนี้จะกันผมเป็นพยานแต่ผมไม่ทำให้จบที่ผมดีกว่า อดีตผู้ต้องหาคดีดังเผยฉากสอบปากคำ หลังจากเขาตัดสินใจหนีหัวซุกหัวซุนมานานหลายเดือนนับตั้งแต่รู้ตัวว่าถูกตำรวจกองปราบปรามตามไล่ล่าอย่างกระชั้นชิด บังมัดเล่าว่ามีตำรวจคนหนึ่งโทรมาบอกจะพาเข้ามอบตัวรับรองไม่โดนกระทืบไม่โดนซ้อมจำได้ว่า ตอนนั้นขับรถมาวนเวียนอยู่แถวมอเตอร์เวย์ลังเลว่าจะเอายังไงดีสุดท้ายเลยตัดสินใจหนีไปอีสานได้ประมาณห้าเดือนมีเงินสามล้านบาทใช้จ่ายหมด ก่อนโทรศัพท์หาตำรวจอีกคนให้มารับเพราะไม่ไหวทุนไม่มีแล้วตลอดชีวิตไม่เคยติดคุกครั้งแรกเจอโทษประหารเลยในคดีอุ้มนายนาโคตรานนท์ไปจากห้องเช่าซอยตากสินสี่แล้วรัดคอฆ่าทิ้งศพเปลือยใกล้น้ำตกเจ็ดสาวน้อยอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี นอกจากนี้ยังมีคดีอุ้มนายชาคริตปุราธนานนท์บริเวณสี่แยกไฟแดง ใกล้ห้างดีเอ็มโพเรียมถนนสุขุมวิทกรุงเทพนำตัวไปรัดคออย่างโหดเหี้ยมทิ้งศพเปลือยในป่าริมถนนรังสิตองครักษ์ส่วนคดีอื่นยกฟ้อง ติดคุกนาน สิบสี่ ปี สอง เดือนรอดพ้นหลักประหารกลายเป็นนักโทษชั้นดีได้รับอิสรภาพออกมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บังมัดมองว่าชีวิตข้างในเรือนจำสุขสบายกว่าข้างนอกอีกนะหาเงินหาทองง่ายอะไรก็เป็นเงินไปหมด ด้วยความที่เราเป็นคนมุทะลุ แต่ช่วยเหลือพรรคพวกไว้เยอะทว่าไม่วายไปมีเรื่องวุ่นวายในเรือนจำถูกเสนอย้ายลงไปอยู่เรือนจำจังหวัดสงขลากะให้โดนนักโทษที่นั่นแทงตายเอาเข้าจริงไม่มีใครกล้า ตรงกันข้ามเขายังได้พรรคพวกเพิ่มขึ้นมาอีกเนื่องจากเป็นคนใจนักเลงเพื่อนร่วมคุกยอมรับ พอออกมาก็มีคิดว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองคงไม่เอาตัวเองกลับไปตรงนั้นแล้ว ลูกเมียก็จะได้สุขสบายถือว่าชดใช้ทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้วสิบสี่ปีแต่ก็ถือว่าได้พรรคพวกพี่น้องมากนะ เพราะผมก็ช่วยเขาไว้เยอะผู้ต้องขังผมดูแลหมดกับข้าวมุสลิมผมดูแลทุกอย่างก็ได้ใจพรรคพวกตอนนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเป็นกิจจลักษณะมีรีสอร์ทที่เพชรบูรณ์แล้วก็ปล่อยกู้ก๊อกแก๊กไปพออยู่ได้อดีตนักโทษประหารค้นพบสัจธรรม ผมหลุดจากโทษประหารมาได้ก็ถือว่าจบแล้วคำพิพากษาออกมาแล้ว ยังไม่โดนประหารก็ถึงที่สุดแล้วชีวิตผมหมดเวลากลัวแล้วจะโดนยิงตรงไหนตอนไหนก็แล้วแต่พระเจ้า เขากำหนดเราหมด ผมก็ไม่ได้อาฆาตใครแล้วมันจบไปหมดแต่ใครจะยังอาฆาตผมอันนี้ผมไม่รู้ตรงนี้ปืนผมก็พกไว้เพื่อป้องกันตัวไม่ได้เอาไปหาเรื่องหรือรังแกใครโดนจับก็ว่าไปตามเรื่องข้อหาพกพาตามกฎหมายไปชีวิตมาถึงตรงนี้ได้ถือว่ามันไม่น่าเชื่อ อยู่ที่จังหวะดวงของผม บังมัดกล่าวทิ้งท้าย ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของบังมัดคลองตัน หรือนายวันชัยมะอิน จากอดีตมือปืนที่ก่อเหตุสะเทือนขวัญมาแล้วมากมายหลายคดี ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ